สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป่งอาน Channel ครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับเทพเจ้าที่สูงอีก3องค์ครับ วันนี้เราจะไปรู้จักกับพระเทพเจ้าซำก๊วนไต่เต หรือซามกวนไต่เต หรือซานกวนต้าตี้กันครับ แต่ก่อนที่ไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเรารวมถึงกดติดตามให้เราในทุกช่องทาง ลิงก์แปะอยู่ใต้คำบรรยายแล้วครับ ซำก๊วนไต่เต หรือซามกวนไต่เต หรือซานกวนต้าตี้ หรือซานกวนไทตี้ หรือซานเจ๋ยกง เป็นชื่อเรียกเทพเจ้าสูงสุดทั้ง3พระองค์ ซึ่งเป็นผู้ดูแลจัดการในสถานพิภพจักรวาลอันกว้างใหญ่ แต่เรียกเป็นภาษาท้องถิ่นในแถบฮกเกี้ยน กวางตง ไต้หวัน และชาวจีนพ้นทะเลว่าซามก๊วนไต่เต ภาษากลางใช้คำว่าซานชิง และได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสีการแต่งกายของเทพแต่ละองค์ด้วย ซึ่งซำก๊วนไต่เตประกอบไปด้วย 1. เทียนกวนไต่เต หรือสังเวียนเทียนกวน ผู้ดูแลควบคุมสวรรค์หมดทุกชั้นฟ้า พร้อมกับให้โชคลาภแก่มวลมนุษย์ด้วย เทียนกวนไต่เตทรงชุดสีเหลือง วันระลึกถึงพระองค์คือวันขึ้น15ค่ำเดือน1 2. ตีกวนไต่เต หรือตีกวนตาตี้ หรือจงเวียนตีกวน พระผู้ดูแลควบคุมบริหารจัดการพื้นโลกทั้งหมด ทรงบันทึกในสิ่งที่ดีให้คุณประโยชน์ และลบล้างในสิ่งชั่วร้ายแก่มวลมนุษย์ ตีกวนไต่เตทรงชุดสีแดง วันระลึกถึงพระองค์คือวันขึ้น15ค่ำเดือน7 3. จุยกวนไต่เต หรือเสียเอี้ยนซุยกวน พระผู้ควบคุมดูแลบริหารจัดการเรื่องน้ำทุกแหล่ง ทรงบันทึกในสิ่งที่ดีงาม ได้รับความเชื่อถือและลบสิ่งเลวร้ายออกไป จุยกวนไต่เตทรงชุดสีเขียว วันที่ระลึกถึงพระองค์คือวันขึ้น15ค่ำเดือน10 องค์ซำก๊วนไต่เต หรือสามเทพผู้ยิ่งใหญ่ โดยศักดิ์แล้วท่านเป็นรองแค่เพียงโยอองทรงเตหรือเง็กเซียนฮ่องเต้เท่านั้น เป็นเทพชั้นผู้ใหญ่ เป็นที่เคารพแก่บรรดาเทพทั้งปวงในสวงสวรรค์ เป็นผู้ควบคุมบัญชาการ ฟ้า ดิน ลม น้ำ ในโลกทั้งสาม ในแผ่นดินจีน องค์ซำก๊วนไต่เต เป็นที่เคารพบูชาของราชวงศ์ในราชสำนักเท่านั้น เป็นที่กำเนิดของการไหว้ฟ้าดิน โดยเมื่อจะประกอบพิธีกรรมใดๆ จะต้องบวงสรวงบอกกล่าวต่อองค์ซำก๊วนไต่เต เพื่อขอพรจากฟ้าดินให้บ้านเมืองสงบสุขร่มเย็นก่อนเสมอ และราชสำนักยังออกคำสั่งประกาศห้าม มิให้ประชาชนทั่วไปทำพิธีบวงสรวงขอพรต่อองค์ซำก๊วนไต่เต เพราะเกรงว่าหากโจรร้ายหรือผู้คิดร้ายได้รับพรจากฟ้าดินและน้ำแล้ว จะตั้งตนเป็นกบฏ และล้มราชสำนักเสีย จะเป็นภัยอันตรายต่อราชสำนักได้ ต่อมาในสมัยราชวงศ์ฮั่น ได้เกิดโรคระบาดใหญ่ ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ได้มีท่านปรมาจารย์เตี่ยวฮู้เทียนซือ ประกอบพิธีบวงสรวงขอพรต่อองค์ซำก๊วนไต่เต เพื่อปัดเป่าภัยพิบัติให้พ้นไป และได้แนะนำให้ชาวบ้านประชาชนทั่วไปว่า หากใครบูชากราบไหว้ขอพรจากองค์ซำก๊วนไต่เต จะสามารถผ่านพ้นจากโรคร้ายและภัยพิบัติจากฟ้าดินและน้ำได้ แผ่นดินก็กลับมาร่มเย็นตามปกติ พรจากองค์ซำก๊วนไต่เต3ประการได้แก่ 1. องค์เทียนกวนไต่เต เป็นผู้บัญชาการดูแลกระแสทั้ง3ได้แก่ กระแสความเจริญงอกงาม กระแสน้ำ กระแสดิน รวมทั้งความเป็นระเบียบของท้องฟ้าและจักรวาล ท่านจะประทานพร ความรุ่งเรือง ร่ำรวย มั่งคั่ง ทรัพย์สินเงินทอง ความสำเร็จการงาน การเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง การค้าขายรุ่งเรือง มีโชคมีลาภทั้งลาภหลักและลาภลอย 2. องค์ตีกวนไตเต เป็นผู้บัญชาการกระแสพลังภาคพื้นดินของดวงดาวทั้งหมดที่เป็นดิน ยอดเขา ขุนเขา และควบคุมเทพเจ้าผู้รักษาดิน ขุนเขาทุกแห่ง และมนุษย์ผู้บำเพ็ญพจน์จนสำเร็จเป็นเซียน ท่านจะประทานพรการกำจัดเคราะห์ร้าย โชคร้าย ความมืดมนอันธการ อุปสรรคและความวุ่นวายในการดำเนินชีวิต 3. องค์จุยกวนไตเต เป็นผู้บัญชาการควบคุมดูแลน้ำและลม โลกหลังความตาย และเทพเจ้าผู้รักษาผืนน้ำทุกแห่ง ท่านจะประทานพรและการกำจัดสิ่งอัปมงคลชั่วร้าย ภูตผีปีศาจ วิญญาณร้าย โรคระบาด และพลังงานด้านลบ ด้านมืด สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวง หากประวัติที่ผมเล่าไม่ตรงกับที่ไหนทราบมาต้องกราบขออภัยอย่างยิ่งครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อๆไป วันนี้ช่องเป่งอันแชนแนลขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ